และนี่ค่ะอยู่กันกับเคสจากทาง Inwin นะ ในชื่อโมเดล POC ค่ะ ตัวซีรีส์ของเขานะคะ เป็นซีรีส์ที่ชื่อว่า iShare ค่ะ ความพิเศษของมันคือมันเป็นเคสที่เราสามารถ customize ได้ สามารถที่จะเอาไปประกอบเองได้แบบง่ายๆนะ เขาได้แรงบันดาลใจมาจากศาสตร์การพับกระดาษของญี่ปุ่น หรือว่าโอริงามินั่นเองนะคะ คือตัวสีเนี่ยนะจะมาในโทนสีพาสเทล มีความโดดเด่นมีความหลากหลายเลยนะ สามารถจับคู่สีได้ด้วย อย่างอันนี้นะตัวอย่างที่เขามีมาให้ดูก็จะมีเป็น สีฟ้าตัดกับสีดำนี่แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นฟ้าแบบพาสเทลตัดเหลืองตัดเขียว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะ คุณสามารถที่จะ mix and match สีได้เลย ก็คือแค่ซื้อไปหลายเซตแค่นั้นเอง สามารถเล่นได้ตามใจเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถ customize ได้ สมมุติว่าเราอยากจะใส่เป็นชื่อเรานะ เราก็กดตรงนี้นะคะเข้าไป มันก็จะลักษณะมันจะเป็นช่องว่างๆเนาะอยากได้เป็นตัวเลขเป็นลวดลายอะไรเนี่ย คุณแค่ดันตัวเนี้ยเข้าไปนะคะ แล้วก็สร้างลายของตัวเองได้เลย นี่ตัวของนะ จะมาแยกเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ เป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะ แล้วเราก็สามารถไปประกอบเองได้ง่ายค่ะ ส่วนตัวกล่องตัวแพ็กเกจอันนี้เมย์ชอบนะ เพราะว่าเขาดีไซน์มาเนี่ยขนส่งก็ง่าย ไม่เปลืองค่าส่ง มาเป็นไซส์แบบนี้ นะ แล้วก็จะมีวิธีการบอกรายละเอียดในการติดตั้งเนี่ย ชัดเจนค่ะ ก็ถือว่าเป็นเคสอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะ เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะเข้าไทยเมื่อไหร่ค่ะ